มาทำโปสการ์ดอวยพรในวันคริสต์มาสด้วย Asset รูปภาพและ Asset สติกเกอร์ในแอป KineMaster ครับ อืม สมหวังในวันคริสต์มาส พอหรือยังนะ เอ๊ะ นายกำลังทำอะไรอยู่อะหืม อ๋อ เรากำลังทำโปสการ์ดไง
โปสการ์ด
เราจะส่งคำอวยพรให้เพื่อนในวันคริสต์มาสนี้ ว้าว ว้าว มีสแตมป์ด้วย อยากทำบ้าง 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 ได้สิ ได้สิ ทำได้ง่ายด้วยแอป KineMaster เหรอเหรอ สอนมั่งสิ สอนมั่งสิ สอนมั่ง ได้สิ ได้สิ ไปดูกัน ไปดูกัน โปสการ์ดอวยพรทำได้ง่ายในแอป KineMaster เราก็เข้ามาที่แอป KineMaster นะครับ เข้ามาที่ร้านค้า Asset Asset ที่เราจะใช้มีอยู่ สอง ตัวนะครับ หนึ่ง คือ Asset รูปภาพ สอง คือ Asset Sticker นะครับ มาดูกันเลยครับ เราก็เข้ามาที่ร้านค้า Asset ปึ้ง เราจะมาดู Asset รูปภาพกันก่อนนะครับ เราก็เลื่อนเมนูมาที่ Asset รูปภาพนี่นะครับ ที่เป็นรูปรูปภาพนี้นะครับปึ๊บ อ่า เราก็พิมพ์ค้นหาครับ เข้ามาที่แว่นขยาย พิมพ์คำว่า postcard นะครับ postcard นี่นะครับ ก็จะเจอเลยครับ เราก็ทำการติดตั้งนะครับ Asset Postcard ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อ่า เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็ทำการถอยออกนะครับ อ่า กดออกนะครับ แล้วเราเข้าไปอีกหนึ่งทีนะครับ เข้ามาที่ร้านค้า Asset เข้ามาที่ Asset Sticker นะครับ ที่เป็นรูปหัวใจตรงนี้นะครับ อ่า เราก็พิมพ์คำว่า คริสต์มาสแบบ Vintage นะครับ แล้วก็มาที่ค้นหา แล้วก็พิมพ์คำว่า คริสต์มาส อ่า คริสอย่างเดียวก็พอแล้วครับ กดค้นหานี่ครับ เป็นตัวนี้นะครับ สติกเกอร์ที่เราใช้ ชื่อว่า คริสต์มาสแบบ Vintage นะครับ ก็จะคล้ายๆตัว สแตมป์นะครับ เป็นตัวสแตมป์แต่ว่าเป็นรูปเกี่ยวกับคริสต์มาสนะครับ เกี่ยวกับซานตาคลอสอย่างนี้นะครับ เราก็จะนำมาใช้ทำโปสการ์ดกันครับ เราก็ อ่า เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วเราก็ออกมานะครับ อ่า แล้วเราก็เข้ามาที่สร้างงานใหม่นะครับ เข้ามาที่สร้างงานใหม่ อ่า เลือก สิบหกต่อเก้า นะครับ แล้วเรากดต่อไป อ่า จากนั้นเราก็เข้ามาที่ Asset รูปภาพที่เราได้ทำการดาวน์โหลดไว้นะครับ เราก็เข้ามาที่ Asset รูปภาพ เราก็มาเลือกนะครับ นี่นะครับ ตัวโปสการ์ด อ่า เอาสักสามแบบนะครับ กดปิด อ่า ได้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็เข้ามาที่ Layer นี่นะครับ เข้ามาที่ สติกเกอร์ ที่เราทำการติดตั้งไว้แล้วนะครับ ชื่อว่า คริสต์มาสแบบ Vintage นะครับ รูปแบบก็จะคล้ายๆกับตัว สแตมป์นะครับ มาใช้ร่วมกับตัวโปสการ์ดนะครับ เข้ากันเข้ากันนะครับ เราก็เลือกแบบเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้เกี่ยวกับซานตาคลอส ติ๊กถูก ทำการย่อนะครับ เอามาติดเหมือนติดสแตมป์นะครับ นี่กิ๊บเก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เราก็ทำการเมื่อติดแล้วนะครับ เราก็เข้ามาที่ layer นะครับ เข้ามาพิมพ์ข้อความนะครับ เข้ามาที่ text นะครับ ก็พิมพ์คำว่า สุขสันต์วันคริสต์มาสอย่างนี้ก็ได้นะครับปึ๊บอ่าได้นะครับ เข้ามาเปลี่ยนสีที่ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นสีแดงอ่าคริสต์มาสเป็นสีแดง แล้วก็มาเปลี่ยนรูปแบบของอักษรที่ A เล็ก A ใหญ่นะครับ แล้วก็เลือกรูปแบบที่เราต้องการปึ๊บได้แล้วนะครับอ่านี่นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่นะครับ อาจจะใช้รูปแบบอื่นนะครับ เราก็มาดูนะครับ นี่มีพื้นที่ให้ติดสแตมป์ด้วยนะครับ เราก็เข้ามาที่ layer เข้ามาเลือกรูปแบบอื่น เข้ามาที่สติกเกอร์นะครับคริสต์มาสแบบวินเทจเราก็เลือกรูปแบบลองดูนะครับ นี่มีแบบนี้ด้วยซันตาคลอสนะครับ แบบน่ารักน่ารัก แล้วก็ติดได้นะครับ เราจะเปลี่ยนแบบเราก็จิ้มมาที่ตัวสติกเกอร์นะครับ นี่นะครับ แล้วเข้ามาที่แทนที่เลือกแบบแบบไหนนี้แบบแรกนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ก็จะสามารถติดตั้งได้นะครับ โอเคเมื่อเราทำการทำการ์ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานเราก็ทำการมาที่ฟังก์ชัน Capture นะครับ กดจับภาพและบันทึกปุ๊บแบบนี้ครับ เราก็สามารถนำโปสการ์ดนี้ส่งไลน์ไปกับเพื่อนๆได้ครับ ส่งคำอวยพร ความปรารถนาดีในวันคริสต์มาสให้กับเพื่อนๆได้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูมอบความปรารถนาดีให้แก่กันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ